ทุกคนคิดว่ายังไงครับ คือไม่แน่ใจว่าหลายคนชอบเหมือนเราหรือเปล่านะแค่รู้สึกว่าร้านแบบนี้ทำราคาดีแล้วก็เป็นรสชาติของคนอีสานจริงๆ
ครับ
ที่มากี่ที่ค่ะ
ข้าวเหนียวสอง
ข้าวเหนียวสอง สั่งประมาณ 4-5 อย่างนะครับ ตอนแรกเกือบจะเลยไปแล้วนะครับ ปลายทางวันนี้คือเชียงใหม่ ตอนที่เราเลี้ยวซ้ายก่อนเข้านครสวรรค์นะครับ
ตอน
ที่จะตรงมาทางตากก็เจอร้านนี้พอดีประมาณห่างจากตรงที่เลี้ยวมาประมาณกิโลหนึ่ง
บ้านเราเลย
บ้านเลยมันบ้านเลย ต้มขมที่รสชาติเหมือนอีสานแท้ๆนะครับส่วนตัวเราคิดว่าร้านแบบนี้เรายิ่งแบบอยากจะสนับสนุนนะไส้ย่างต้มขมรสชาติดีหันไปเจอใบอันนึงครับที่อยู่ใกล้ๆร้านเขาเนี่ยแหละ
ครับ ครับ ครับ
ไม่แน่ใจว่าแถวบ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรบ้านพวกเราเรียกว่าใบมะตูมซาอุครับ
อะไร
นี่
ไว้กินกับก้อยกับลาบ
มีกิน
มันจะกลมกล่อมแล้วก็หอมแล้วก็ตัดเลี่ยนได้ด้วยนะครับ อันนี้ลูกสาวเจ้าของร้านครับ น่าจะอยากมา take care ดูแลลูกค้าแทนพ่อเนาะ
เท่าไหร่นะ
290รวมอันนี้แล้วเหรอครับ โอ้นี่เขาเรียกถนนเส้นอะไรครับ
เส้นรอบเมืองนครสวรรค์ครับ
ไปเชียงใหม่ครับสวัสดีจ้า
นี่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  อ่ะให้ สวัสดีค่ะ โอเค
ถูกมาก
250
อร่อยมาก อันนี้
ทุกการกดไลค์กดแชร์กด repost มีค่าอย่างน้อยเป็นขวัญกำลังใจให้กับร้านค้าได้ไปต่อปลายทางคือเชียงใหม่
ค่า ต่อ
ไม่รู้จะกินจะพักที่ไหนเลยครับ